อ่าสวัสดีครับวันนี้เรา มาดูศูนย์เรียนรู้แพะของเบเดงนะครับ อันนี้พันจำปานารีนะครับ คู่นี้คู่ละ สามหมื่นห้าพัน นะครับ เมื่อซื้อมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วครับ นี่ ไอตัวนี้มันอยู่นี่ตลอดนะครับไม่ได้ขึ้นโรงนะครับที่นอนที่กิน อยู่นี่เลยนะครับ อ่านี่ที่นอนมันนะครับ
ไม่ใช่ให้ให้เข้าใจในเรื่องของ
อ่าครับนั่นเจ้าของครับเบเดงครับ อ่าเบวุฒก็มาเบเซงก็มาเบลีก็มาครับ
บอกสายพันธุ์ไหม
อ่าอันนี้สาเนนนะครับ อันนี้พันธุ์สาเนน
ออสเตรเลีย
โอเคนะครับเนี่ยมันนอนอยู่นี่นะครับเนี่ยฝนฝนก็ กางใบกางอะไรให้มันนะครับ ส่วนตัวนี้พระเอกของงานนะครับ อันนี้แพะพันธุ์บอครับ แพะพันธุ์บอแอฟริกา น้ำหนักเจ็ดสิบโลเจ็ดสิบกิโลได้แล้วครับ เป็นฟาร์มของเบเดงนะครับเลี้ยงแบบ อย่างง่ายอย่างง่ายครับ อ่า
สายพันธุ์เดียวกัน
นี่ครับโรงเรือนครับโรงเรือนโรงเรือนครับ
นี่เนี่ยมาดูโรงเรียนนี้
อ่าครับผมนี่ครับภูมิใจเสนออย่างมากครับผมมาดูสามรอบแล้วครับเนี่ย เห็นเบเซงก็สนใจดีครับ
ครับครับ
เป็นไงบ้างมีความสุขไหม
Gapo ni
อันนี้ลูกผสมจากแพะบ้านนะครับ แองโกนะครับแองโกนะครับ อ่านะครับนี่โรงเรือนโรงเรือน โรงเรือนนะครับ อ้าวท่านวุฒิครับท่านวุฒิอยากรู้อะไรก็สอบถามไปเด้งได้เลยนะครับ
ไม่ค่อยรู้
โอ้เนี่ยตัวเนี่ย
อ่านั่นลูกแพะพันบอนะครับ ราคาประมาณเท่าไหร่แล้วไปเด้งตัวเนี้ย สองหมื่นห้าครับ อายุอายุกี่เดือนได้ไปเด้ง
อันนี้เพิ่งสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนครับ โอเคครับ
แพะโครงการ
อันนี้แพะโครงการ
แพะโครงการที่ไปเอามาที่จะมาเอ่อ อัพ ให้ยอใหญ่ อันนี้คือแพะโครงการ ที่บอกว่าใช้ไม่ได้ ก็เอามาปรับ เอามาสร้าง ให้มันตัวใหญ่อัปเกรด
อัปเกรด อัปเกรด โอเค
ก็ วิธีการให้หญ้า จะใช้แบบนี้ถ้าเป็นใบกล้วยนะ ให้ทำแบบนี้
นี่การให้อาหารนะครับ ใบกล้วยโปรตีนสูงนะครับ อ่านี่สาธิตวิธีการให้อาหารนะครับ
ต้องฉีกนะ ใบกล้วยต้องฉีก ต้องเอาอย่าให้ยาตกตกพื้น
นี่เลี้ยงด้วยใจนี่
อ๋อวุฒิว่าเลี้ยงด้วยใจนะครับ
ยอแพะมาใหม่ๆเวลาแพะมาใหม่ๆจะมีการโวยวาย มาวีใบกล้วยมีการล้างท้องเลย แต่ว่าเชื้อหยอดเชื้อหยอด
อ๋ออ๋ออ๋อitu tu eh.
ตัวนี้ครับสองพันห้า
Itu ya ya
สองพันห้า
คนจะซื้อหกพัน
บอแบล็กไวท์ครับ ตัวนี้ครับ
พันบอไง
อันนี้ถูก
โอ้ แต่ว่า
แล้วก็อันนี้นะ หาโทษอันนี้อย่าทิ้งนะ อันนี้สามารถที่
อนาคตว่าที่เกษตรกรดีเด่นระดับประเทศนะครับ
นี้จะกินได้
เนี่ยแล้วมันจะเสียไหมถ้าทำอย่างนั้น
ได้หมด
ไม่พูดบอกให้ด้วยใจฮะ
เป็นการลดต้นทุน เราใช้คืออยากให้มันตกดินเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะกิน
ของเราเมื่อก่อนเป็นคันรถ
ตายหมด
แต่ว่าอย่าอย่า
ให้อาหารนี่
อย่าให้ อย่าให้เอ่ออย่าให้อย่าตกดิน เท่านั้นเอง มันจะกินหมด
โอ้เจ้าของเขาหล่อมากนะครับ
อืม
แบบวิลิตแบบวิลิตเนี่ย
คือคือคือชุดนี้จริงๆก็ชุดทำงานอยู่แล้ว เลี้ยงยากไหม ไม่ยาก
นี่เป็นเกษตรกรจากปฏิรูปที่ดินจังหวัดนราธิวาสนะครับ
แต่ต้องอยู่
ในชุดส่วนหน้าจะเข้ามาดูพื้นที่ก่อน
แต่ จะต้องเอาใจใส่เท่านั้นเอง แล้วก็มีการตัดเล็บด้วย ต้องตัดนะ เล็บจะต้องตัด แล้วก็ช่วงที่จะกินก็คือช่วงที่ใบไม้แห้ง ใบไม้จะต้องไม่มีน้ำ เหตุที่ว่า มีน้ำจะทำให้เกิดพยาธิ เพราะฉะนั้นแพะนี่จะติดพยาธิได้ง่าย ส่วน เวลาเราจะเอา ขี้แพะนี่ เราไม่เอาขี้แพะแบบนี้เราเอาขี้แพะนี่ นี่ที่เป็นผงนี่เนี่ย อันนี้แหละ ที่เราเอาไปแล้วก็ไปถมข้างนู้นกลายเป็นพื้นที่มันจะสูงจริงๆตรงนี้มันจะสูง จริงๆแต่ก่อนนี่จะอยู่แค่หนักนี้แต่ตอนนี้ ไอ้นี่มันก็เราออกออกแล้วก็ไปผสมกับดิน ไม่ต้องไปไหน ต้นไม้มันจะขึ้นเยอะมาก แล้วก็เวลาเราเวลาเราปลูกแพะอะไรเนี่ย เราไม่ควรที่จะปล่อยนะ เราควรที่จะเอา แพะลง
ไปไป ไปดูทางนู้นต่อครับ
เราจะเอามาให้เป็นอวตารอยู่
อ๋อนี่วิธีการปล่อยให้แพะเล็ม เล็มหญ้า
แพะเล็บ ใช่ แค่นี้เอง คืออย่าให้เชือกอย่าติดอย่าให้เชือกอะไรนั้น
พันกัน
พันกันให้อยู่ ให้อยู่ไกลกัน
นี่พันโครงการนะครับไปเด้งเขาจะมาอัปเกรด อันนี้แพะพันบอได้ไหมเด้ง ชุดอย่างนี้เลยไปเด้งที่ปุโยะที่ว่าที่ว่าเขาแจกอ่ะ อ่าครับนี่แพะเล็มอาหารนะครับ เบเดงขยันนะครับเบเดงเริ่มเริ่มทำงาน ตั้งแต่กี่โมงครับถึงกี่โมงครับ
เอ่อ
การเลี้ยงแพะเนี่ยครับ
ตั้งแต่ บ่ายโมง ไปจนถึงสิบ สี่ทุ่ม ตอนกลางคืน แพะจะกินอย่าง
แพะจำนวนเท่านี้นะครับ ดูแลคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
แพะกิน อาดูเดียว เอาเอาเป็นว่า แพะห้าสิบตัวต่อ ต่อหนึ่งคน สิบ
แพะห้าสิบตัวต่อหนึ่งคนนะครับ
ห้าสิบตัวต่อหนึ่งคนหรือหนึ่งร้อยตัวต่อหนึ่งคน
หรือหนึ่งร้อยตัวต่อหนึ่งคนต่อวันนะครับ
เอาวะ
ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาเยี่ยมรอบสองในวันต่อไป อ่านะครับจะเป็นภาคสองอันนี้ภาคแรกจบแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ